นี่คือเรื่องราวของเด็กมัธยมที่เอาแผ่นแปะแก้ปวดมาติดเพื่อนในห้องสอบ จนทำให้เพื่อนมีอาการมึนเบลออ้องจนสอบไม่ได้ คือจริงๆแผ่นแปะแก้ปวดอันเนี้ยมันเป็นแผ่นแปะที่ผสมยาเสพติดที่มันมีนักเลงหัวใสในวงการคนนึงเนี่ยเอามาปล่อยในรั้วโรงเรียนมัธยม ซึ่งนี่คือเรื่องราวของเด็กเนิร์ดคนหนึ่งขอเรียกอย่างนี้ดีกว่า เด็กเนิร์ดคนนี้คือตั้งใจเรียนเกินชีวิตคือไม่เอาอะไรเลย เอาแต่เรื่องเรียนใส่หูฟังไว้ตลอดเป็น introvert ขั้นสุดไม่อยากให้ใครมาคุยไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วย แต่เรื่องพีคคืออะไรรู้ไหมถึงเขาจะเป็นเด็กเนิร์ดมากๆแต่ไม่ว่าเด็กเกเรในห้องเนี่ยจะทำอะไรจะขวางหูขวางตาเขายังไงพี่แกก็จะพูดแรงๆใส่เลยชนิดที่แบบว่าฉันยังงงเลยว่าพี่เนิร์ดขนาดนี้พี่ไม่กลัวมันเลยหรือไงวะตอนนั้นเด็กเกเรในห้องคือทนไม่ไหวมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างที่กวนประสาทไอเด็กเนิร์ดคนเนี้ยซึ่งไอเด็กเปรตคนเนี้ยมันดันทำงานให้กับแก๊งแก๊งหนึ่งที่ทำการส่งแผ่นแปะแก้ปวดนี่แหละและรุ่นพี่ของมันก็บอกว่าเออให้เอาแผ่นแปะแก้ปวดเนี่ยมาปล่อยในโรงเรียนมันก็ปิ๊งไอเดียเลยว่าในวันสอบจะเอาแผ่นแปะแก้ปวดไปแปะไอเด็กเนิร์ดมันจะได้โมโหฟิวส์ขาดสะใจตอนนั้นไอเด็กเปรตคนนี้มันก็เลยไปขอวานให้เด็กแว่นคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กเรียนเหมือนกันค่ะนั่งข้างหลังเด็กเนิร์ดพอดีแปะแผ่นแปะแก้ปวดปรากฏว่าหลังจากแปะแผ่นแปะเข้าไปเนี่ยไอเด็กเนิร์ดมีอาการมึนเบลอสอบแทบไม่ได้เพราะคะแนนผลสอบออกมาปุ๊บปกติพี่แกแทบจะไม่ผิดได้คะแนนร้อยเต็มตลอดแต่พอคะแนนตกตอนนั้นพี่แกฟิวส์ขาดจริงๆค่ะเดินไปหลังห้องไปหาเด็กเกเรเอาผ้าม่านคลุมแล้วเอาหนังสือฟาดตาบตาบตาบเกือบตุเย่ตอนนั้นค่ะมันมีพี่ใหญ่ของห้องเข้ามาห้ามศึกในครั้งนี้พอดีและดูเหมือนว่าพี่ใหญ่ของห้องเนี่ยจะเป็นมวยเพื่อนๆในห้องก็เลยเกรงใจตอนนั้นไอเด็กเปรตคนนั้นหลังจากโดนเบรกนึกออกปะหัวร้อนไปขอให้พี่ชายตัวเองมาช่วยพี่ชายตัวเองก็เออพอเห็นน้องโดนรังแกเข้ามายุ่งเลยค่ะทั้งๆที่มันเป็นเรื่องของเด็กแท้ๆเนาะพี่ชายก็เข้ามาตอนแรกกะจะเล่นงานไอเด็กเนิร์ดแต่ปรากฏว่าตอนนั้นค่ะพี่ใหญ่ของห้องที่เป็นมวยอ่ะกับไอเด็กแว่นที่รู้สึกผิดกับเด็กเนิร์ดมากๆเนี่ยมันตามมาช่วยทำให้ตอนนั้นค่ะทั้งสามคนกลายเป็นเพื่อนกันไอเด็กเนิร์ดจากที่ introvert มากๆมันก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยการมีเพื่อนก็ไม่ได้แย่เรื่องพีคคืออะไรรู้ปะไอเด็กเกเรที่มันปล่อยแผ่นแปะแก้ปวดแล้วไปตามพี่ชายมาช่วยจริงๆแล้วเบื้องหลังของไอเด็กเกเรแก๊งเนี้ยมันคือมาเฟียคนหนึ่งที่มีอิทธิพลมากๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกมาเฟียก็มาถึงโรงเรียนเลยกะจะมาเล่นงานไอแก๊งสามคนนี้แต่ปรากฏว่าตอนนั้นพี่ใหญ่ของเราหัวใสค่ะมีการไปเสนอเขาว่าคือได้จะทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่หาเงินจริงๆมันก็ต้องมีเด็กนักเรียนที่รู้ข้างในเนี่ยคอยแนะนำตอนนั้นค่ะพี่ใหญ่ของเราเลยทำการหลอกล่อแล้วก็อาสาค่ะบุกเดี่ยวไปที่รังของพวกมาเฟียเลยตอนนั้นไอ้แว่นกับไอ้เนิร์ดรู้คือไม่รู้จะทำยังไงรีบแจ้งตำรวจให้ตามไปมีความรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเป็นเด็กนักเรียนฉันจะแจ้งจับพวกมาเฟียผู้มีอิทธิพลให้ได้แต่อย่าลืมนะทุกคนว่าแจ้งตำรวจก็ใช่ว่าตำรวจจะไปจับได้ไหนจะต้องขอหมายค้นขอหมายจับอีกแต่ตอนนี้ที่รู้ๆพวกเขาโดนจับกันไปแล้วเหลือไอเด็กเนิร์ดคนเดียวทีนี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงต่อนักเรียนดีเดือดไปดูกันเลยค่ะมีพากย์ไทยฉ่ำฟินเวอร์คือหนังอ่ะมันเป็นหนังแบบว่าแมนแมน boy ๆเพื่อนกันเลยแต่กูก็งงมากที่แบบบาง moment มันแอบจิ้นน่ารักน่าเอ็นดูคือชอบเวลาแบบว่าเออสามคนอยู่ด้วยกันมันน่ารักมากอ่ะมันเพลินเพราะมันมีพากย์ไทยแต่ก็มีความเล่าเรื่องช้านิดนึงเพราะฉะนั้นทำใจหน่อยสักประมาณตอนสามตอนสี่จะเริ่มเดือดไหนใครดูเรื่องนี้กันแล้วบ้างอย่าลืมว่าคอมเมนต์รีวิวให้อ่านเลยนะ